เขียนลายมือน่ะสิบปีย้อนหลัง อาจารย์ให้เป็นคนที่ทำเม็ดเดียวถล่มเจ้ามือชุดเพิ่นมาเอาเด้เพิ่นอยากได้ตัวตัววิ่งเพราะตัววิ่งของอาจารย์มันจะเข้าบนเข้าล่างเข้าบนเข้าเข้าแบบมายาวๆจริงๆนะครับสมัยเขียนลายมืออ่ะ และก่อนก่อนที่จะมาทำใบฟ้าโดยซ้ำไป นะครับ นะเพิ่นมักนะพอเขาอัดเพิ่นเล่นตัวละหมื่นตัวละแสนกันเพิ่นก็ได้เป็นเป็นเลขที่เป็นเงินล้านไหมอ่ะ นะครับเท้าความทุกคนเห็นรู้เนาะคราวที่แล้วเมื่อวันที่หนึ่งที่ผ่านมาอาจารย์ให้ซ้ำได้บ้างนะครับ มันมาดี มีงวดนี้นะครับทุกคนรู้เนาะนะพิมพ์มาเมื่อกี้ก็เป็นสามและห้า นะครับเด่นบนเด่นล่าง ทุกคนรู้ไหมเลขสองตัวเนี่ย มันเป็นเลข ทะเบียนบ้านของอาจารย์ อ่ะ แล้วนะครับ ตัววิ่งอาจารย์แม่นอีหลีอ่ะทีนี้มาขยายระหว่างสามและห้านะครับในชุดใบฟ้านะครับตามนี้พี่น้อง นะ นะครับสามก็อาจารย์ให้ประมาณนั้นห้าก็ให้ชอบทุกหางแต่ความชอบมากก็คือชอบหลักห้าเด้อ นะครับห้าที่ชอบเพราะหนึ่งนะตรงบ้านเลขที่ใครน่าจะรู้นะเลขที่บ้านเลขที่ของอาจารย์ขึ้นบ้านใหม่ เปิดสำนักงานนะตัวน่ะน่าจะอยู่ในชุดหลักห้าเด้อ ในชุดสามตัวนั้นนะ เพราะนั้นห้ามห้ามพลาดในชุดสามตัวทั้งสามหาง นะครับ ประมาณนี้นะชอบก็เอาไปจัด นะครับชอบห้าสองห้าสามห้าสี่เนี่ยแหละหลักห้า นะครับ ที่สำคัญให้สามห้าแล้วทำไมมาห้าสาม ก็มักตัวนี้ไหม <laughs> พอเลขบ้านมันตัวนี้อ่า นะครับเออชอบตัวนี้นั่นแหละ ฟังเด้อ ทำไมหลักสามสามห้าหลักห้าแล้วทำไมยังมีห้าสามอีกทำไมไม่ตัวอื่น นะนะอ่า อ่ะลองนะครับมักก็ลองไปหา สลากไว้เด้อพี่น้อง เห็นวะ อ่ะประมาณนี้นะครับน่าจะเห็นกันทุกคนแล้วทีนี้เฝ้าไปหา อะไรเนาะนี่ออกสองแปดเหรออาจารย์ให้เป็นเดียวเป็นสองเจ็ดเนาะเออเห็นไหมวิ่งรูดสองก็ได้แล้วนี่ อืมนี่ ก็ก็ได้เนาะ นะครับวิ่งรูดสองจีนบ่ายอาจารย์ให้หกเด้อ ข้างบ่ายศูนย์เฮงๆปังๆกันทุกคนโชคดี โชคดีสวัสดีครับ